Bitcoin พุ่งสูงและเตรียมพร้อมสำหรับการฝ่าวงล้อม ครั้งใหญ่ หลังจากหุ้นสหรัฐปรับตัวขึ้น Bitcoin ก็ปรับแรง กดดันเงินเฟ้อใหม่ในสหรัฐทิ้งไปแม้ว่าตลาดจะลดการคาดการณ์การปรับลดอัตราดอกเบี้ยในอนาคตลงก็ตาม Bitcoin BTC พุ่งขึ้นแตะระดับสูงสุดในรอบหลายวันในวันที่ 12 ตุลาคมขณะที่ตลาดสะท้อนการเคลื่อนไหวขึ้นสั้นๆ ในสุดสัปดาห์ที่แล้ว ข้อมูลจาก Cointelegraph Market Pro และ TradingView แสดงให้เห็นว่า BTC เข้าใกล้ 63,500 ดอลลาร์ โดยเพิ่มขึ้น 1.5%ในวันนั้น ซึ่งใกล้เคียงกับพฤติกรรมในสุดสัปดาห์ก่อน Bitcoin พุ่งขึ้นอย่างแข็งแกร่งในช่วงการซื้อขายที่วอลล์สตรีทวันที่ 11 ตุลาคม หลังจากที่ใช้เวลาเกือบทั้งสัปดาห์ในการทดสอบระดับแนวรับ 60,000 ดอลลาร์ หลังจากหุ้นสหรัฐปรับตัวขึ้น Bitcoin ก็ปรับแรงกดดันเงินเฟ้อใหม่ในสหรัฐทิ้งไปแม้ว่าตลาดจะลดการคาดการณ์การปรับลดอัตราดอกเบี้ยในอนาคตลงก็ตาม จุดต่ำสุดในช่วงแรกถูกกวาดล้างและไม่สามารถทะลุผ่านได้อย่างชัดเจน ดังนั้นจึงเกิดการกลับตัวขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ เทรดเดอร์ชื่อดังซิลเขียนไว้ในการวิเคราะห์กรอบเวลา 4 ชั่วโมงบน X ของเขา ค่าเบี่ยงเบนชี้ไปที่คะแนนดัชนีความแข็งแกร่งสัมพันธ์ RSI ที่สูงกว่า 50 และความต้องการในตลาดเป็นตัวชี้วัดสำคัญสำหรับการเคลื่อนไหวขาขึ้นที่อาจเกิดขึ้น การเปิดขายแบบรายเดือนและรายสัปดาห์นั้นมีความสำคัญมาก ดังนั้นจึงเป็นเรื่องสำคัญมากที่ผู้ซื้อจะต้องกลับมาซื้อซ้ำเพื่อลุ้นราคา 65,000 ดอลลาร์อีกครั้ง เขากล่าวสรุป ระดับเปิดรายเดือนและรายสัปดาห์อยู่ที่ 62,850 ดอลลาร์ และ 63,330 ดอลลาร์ตามลำดับ ซึ่งทำให้ช่วงราคานี้เป็นสนามรบสำคัญของ BTC จากการวิเคราะห์สภาพคล่องในหนังสือคำสั่งซื้อขายแลกเปลี่ยนตัวบ่งชี้ทรัพยากรการซื้อขายระบุเป้าหมายขาขึ้นเพิ่มเติม 2 เป้าหมายสำหรับ BTC ซึ่งอยู่ต่ำกว่า 65,000 ดอลลาร์เล็กน้อย ไฟชาร์ตแสดงให้เห็นแนวรับของ Bitcoin ที่พุ่งสูงเหนือ 63,000 ดอลลาร์ และดูเหมือนว่ากลุ่มขาขึ้นต้องการท้าทายเส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ 200 วัน ตัวบ่งชี้วัสดุอธิบายให้ผู้ติดตาม X ฟัง หากพวกเขาสามารถผ่านเส้น MA 200 วันได้สำเร็จพวกเขาก็จะพยายามพลิกกลับแนวต้านทางเทคนิคแบบ RS ที่ระดับ Mid Cycle Top ปี 2021 ที่ราคา 64,900 ดอลลาร์ ระดับเหล่านี้ชี้ให้เห็นว่าความท้าทายสำคัญครั้งต่อไปของ Bitcoin อยู่ต่ำกว่าระดับ 65,000 ดอลลาร์เล็กน้อย ซึ่งโมเมนตัมของตลาดจะได้รับการทดสอบต่อไป